กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ บี เอ ที Store นะวันนี้ก็ มีอยู่เครื่องนะครับ Samsung Galaxy เอส หก เอ นะครับวันนี้ผมจะมาล้างเครื่องนะครับ แล้วก็ เราจะ ดูกันก่อนถ้าสมมติเรารีเซ็ตนะครับปึ๊บไปตั้งค่าโรงงานนี้อะไร ปึ๊บมันต้องให้ใส่รหัสไอ้นี้นะครับ เราซึ่งเราก็ไม่มี แต่ผมไปเปิดเลยนู้นก่อนหมุนนักพัฒนาก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวข้อมูลซอฟต์แวร์ ร้อยนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนักพัฒนานะครับเวลาเรารีเครื่องอะไรมันจะไม่ติดล็อก Gmail นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมว่า เรารีแบบวิบมือนะครับ เปิด โอ อี เอ็ม ก่อน เปิดได้ไหม เช็คดูได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เราก็ต้องทำการวิบมือแล้วก็ ใช้เทคนิคอีกอีกแบบนึงครับเดี๋ยวผมจะลองก่อน วิบมือก่อน โอเค ไม่น่าจะมี เราก็ปิดเครื่องไปก่อนนะครับ เราทำการวิบมือเลย เอส หก เอ นะครับนี่เครื่องนี้ แล้วพอปิดเครื่องสนิทนะครับให้เพื่อนๆกด สามปุ่มนะครับปุ่ม Home ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเสียงนะครับ พร้อมกันนะครับ พอขึ้นโลโก้นะครับกดปล่อยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ รอก่อน ปล่อยไปก่อน รอนะครับหน้านี้ กดปุ่มสามปุ่มพร้อมกันหนึ่งทีนะ นี่กด อ่า เพิ่มเสียง ลด ให้เพิ่มเสียงแล้วก็ปิดหน้าจอแล้วก็เมื่อกี้นะ ตอนที่หน้านะนะให้กดพร้อมกันนะมันจะเด้งเข้าหน้านี้ครับทีนี้เรากดเลื่อนนะปุ่มนี้นะครับ ไปที่ Wipe Data นะครับ Wipe Data ไอ้นี้นะครับ นี่ Factory Reset นะครับแล้วก็กดนี่ยืนยันไปแล้วก็กด yes มันก็จะล้างนะครับมันจะล้างเครื่องนะครับ format เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปล้างแคชอีกทีนะครับ โอเค แล้วก็รีบูต ซึ่งมันน่าจะติด Gmail นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ทำการปลด Gmail อีกทีนะครับ นี่นะครับ หลังจากล้างเครื่องนะครับ เราดูกันก่อนว่าติด Gmail หรือเปล่า ปั๊บ เดี๋ยวผมใส่รหัส Wi-Fi ก่อน โอเค เชื่อม Wi-Fi แล้ว กดถัดไปครับ นี่ก็กดยอมรับอะไรไปก็ ถัดไป รอนะครับ อพอขึ้นหน้านี้แปลว่าไม่ติด Gmail นะครับ กดข้ามไปดูเลย ได้ไหม ถ้าได้ก็โอเคแปลว่าผ่านนะครับ ถือว่าเราปลดนั้นกดยอมรับครับ <coughs> ถือว่าเราปลด อ่า Samsung account ได้ ไม่ต้องตั้งนะ ข้ามไปก่อน ข้ามไปเลย ดูนะว่าติด Samsung account หรือเปล่า กดข้ามครับ ข้าม กดเสร็จไปเลย อืม เรียบร้อยนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็วิธีการล้าง Samsung Account นะครับผมใน Samsung Galaxy เอส หก egde นะครับ ก็นี่เห็นไหมล้างได้แล้วปกติมันล้างไม่ได้ใช่ไหมนี่ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปผมในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอวันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
Amigos babacas, sem ambição, tão rude, sem motivação. Quero amigos novos, mas é tão difícil sem inspiração, não. Eu tô melhor sozinho assim, embora eu sinta um vazio aqui bem dentro de mim. Como eu posso te ajudar se você nunca apareceu quando eu tentei te ligar? Não, você não sabe como é viver sozinho. Agora eu vou te mostrar, vou te mostrar.